ขอดีๆสิลูกปั๊บปั๊บอยากได้ปั๊บขอดีๆสิ
Bra! Kan du sett att du kan fånga nu, va?
อืม
Kom hit nu! Ge mig den, ge mig den. Det här är mer kulor nu. Än jag tar nu.
เออเขาว่าท่านได้ยิงกับฟาวแลนไปทา แล้ว
Pappa, en hund! Va?
ทิตา พี่ยังไม่ทันพี่เป็นเธอยังไม่ทันยิงไปเลยวิ่งไปรับรอละ